เอาเหรอจะเล่นเหรอสกกำบอสกกำบอสักยกไหมสักยกไหมเรียกอะไรแขนหรือขาหน้าโอ้ ทีเร็กซ์ตรงเปลือกตาเราอะเหมือนทาอายแชโดว์เหมือนกันนะ น้องปากยาวแล้วกันนะเราอะดุหรือเปล่านิ้วเราอะก็น่ารักนะนิ้วเราอะจับได้เปล่า หัวแบบนี้เหมือนกิ้งก่านะเนี่ยอ่าเหรอฮัลโหลเหรอเฮ้ยตัวเล็กๆตัวเด็กอนุบาลเฮ้ยตัวนี้อ่านยากอะ น่ารักหรือเปล่า เพื่อนๆค่ะตอนนี้โบกำลังจะเดินมาที่ร้านกาแฟนะคะโบเลือกมาที่ร้านกาแฟที่ชื่อว่า Drip Poly นะเพื่อนๆเขาจะอยู่ที่หนองปรือบางละมุงนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้นั่งทานนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะถือกาแฟไปแล้วก็ไปดูไดโนเสาร์กันนะคะโอเคไปร้านกาแฟกันนะมีอะไรบ้างหิวมากยังไม่มีอะไรตกท้องเลยนะ เพื่อนๆค่ะตรงนี้โบก็ได้กาแฟมาแล้วนะคะแต่ว่าที่ร้านเขาไม่ได้มีเค้กนะคะแต่ว่าเดินมาติดๆกันเลยเพื่อนๆเขามีเค้กอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราลองไปดูนะคะว่าเอาเค้กอะไรดีคือก็ต้องมีเค้กด้วยนะถ้ามีกาแฟนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะโบได้สั่งกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะกาแฟนะโบสั่งเป็นลาเต้เย็นนะคะเพื่อนๆอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะแล้วก็อีกร้านหนึ่งที่เป็นร้านข้างๆนะคะโบสั่งมาก็คือเขาบอกว่ามันชื่อว่าไซมัสกัสครีมชีสนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะโบก็เลยเอามาลองนะร้านเค้กนี่ก็ถามแบบผู้รู้มาเหมือนกันนะคะพี่เขาก็แนะนำมาว่าเออให้ลองไปสองร้านก็จะมีกาแฟแล้วก็เค้กนะคะอยู่ใกล้ๆกันนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอน้องไดโนเสาร์กันดีกว่านะคะเดินทางจากตรงนี้ไปประมาณยี่สิบนาทีนะคะเพื่อนๆ go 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 ไปเลยค่ะ โบก็ได้เดินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะตัวแรกที่โบมาเจอนะคะก็คือจะพยายามอ่านให้ถูกต้องนะเพื่อนๆแบบ เอฟ ซี ไดโนเสาร์อย่าเพิ่งว่าโบนะคะตัวนี้ตัวแรกนะคะชื่อว่า Triceratops นะเพื่อนๆ ในนี้เด็กจะเยอะมากนะเพื่อนๆเพราะว่าเขาก็จะมาดูไดโนเสาร์กันนะคะเดินมาอีกนิดนึงนะจะเจอตัวที่สองนะคะชื่อว่าพาราซอไรโซรัสพาราซอโรพาราซอโรพาราซอโรโลฟัสพาราซอโรพาราซอโรเฮ้ยตัวนี้อ่านยากอะพาราซอโรโลฟัสนะคะเฮ้ยตัวเล็กๆตัวเด็กอนุบาลน่ารักมากตัวนี้นะคะก็จะขยับตลอดนะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเดินผ่านเซ็นเซอร์เขาหรือเปล่านะคะก็เลยทำให้เขาขยับให้เราเห็นนะถัดมาอีกนิดนึงใกล้ๆกันเลยนะคะก็จะเป็นสเตโกรอซัสนะคะเป็นตัวนี้มีแบบ น้ำหนามอ่ะเขาเรียกอะไรยังหงอนงอนอยู่ข้างบนน่ะอ่าเหรอฮัลโหลเหรอไอ้พงอกหัวโอ้โห รู้ว่ามาไงเดินต่อไปดีกว่านะคะ ตัวต่อไปนะเพื่อนๆที่เขามาจัดแสดงโชว์นะคะ ชื่อว่าคามาราซอรัส เอาจริงหัวแบบนี้เหมือนกิ้งก่านะเนี่ย อ๋อเวลาขยับก็ขยับทั้งหมดนะ หลายๆตัวนะคะ เซ็นเซอร์ก็แบบจับแล้วว่ามีคนมาดูนะ เพื่อนๆค่ะตัวนี้นะคะ ชื่อชุงกิงโกซอรัสนะ ก็มีแบบหนำๆมีแบบงอนๆแหลมๆว่าลิ้นสีแดง ส่วนตัวนี้ตัวใหญ่มากนะ เพื่อนๆเขาชื่อพาราซอโรโลฟัสนะคะ จริงๆเขาก็จะทำให้เห็นแหละเพื่อนๆว่าตัวเล็กตัวใหญ่อะไรแบบนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวถัดมาน่ากลัวมากเพื่อนๆ น้องเขาชื่ออูราโนซอรัสนะคะ ตัวใหญ่มาก แล้วจะแบบมีแบบหงอนอยู่ข้างบนน่ะ เป็นแบบ ยังไงอธิบายไม่ถูกอะเหมือนในคลิปนะเพื่อนๆ อ้าปากด้วย เราอะดุหรือเปล่า ดุปะเนี่ย นิ้วเราอะก็น่ารักนะนิ้วเราอะ โอ้ยหลับตาช้าๆกระพริบช้าๆ ตรงเปลือกตาเราอะเหมือนแบบทาอายแชโดว์เหมือนกันนะ ตัวเราเนี่ยรักสวยรักงามนะเนี่ย มีสีฟ้าสีชมพูสีแดงในตัวนะคะแต่ว่าที่ป้ายอะเพื่อนๆเขามีแค่ชื่อค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้บอกแบบลักษณะแบบถิ่นที่อยู่น้องหรืออธิบายเกี่ยวกับว่าน้องกินผักหรือว่ากินเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าโบเอ๊ะต้องไปดูตรงไหนหรือเปล่านะ ตัวนี้ชื่อลัมบิโอซอรัสซัมเบนะคะ โอ้ เดินมาตรงนี้เนี่ยมาเจอตัวใหญ่มาก โบเดินมาตรงนี้นะคะโบมาเจอไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก เขาชื่อพันบราคิโอซอรัสนะเพื่อนๆตัวใหญ่มากนะคะ อยู่ตรงนี้สองตัว พื้นที่เขาค่อนข้างที่จะกว้างนะเพื่อนๆก็เดินไปเรื่อยๆตามทางที่เขาทำนะคะเขาก็จะมีพื้นแบบนี้บอกเราชัดเจนเลยนะเพื่อนๆก็คือให้เรารู้ว่าเดินไปตามนี้นะคะตอนนี้โบอยู่กับน้องที่ชื่อว่าสเตโกซอรัสนะคะเป็นชื่อพันธุ์น้องเขานะเพื่อนๆตรงนี้ที่เขาจัดแสดงนะน้องเขาจะมีตาสีเขียวนะเพื่อนๆอ๋อตัวเล็กๆน่ารักตัวนี้ก็ชื่อว่าสเตโกซอรัสเหมือนกันนะคะเพื่อนๆถ้าจินตนาการแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะว่าแบบเราอยู่ในยุคที่มีไดโนเสาร์อะ คือมันน่ากลัวเหมือนกันนะเพื่อนๆ แต่ว่าก็ไม่แน่นะคะ เขาอาจจะเป็นเพื่อนเราก็ได้เนอะ คือถ้าแบบมองให้น่ารักก็น่ารักอะมองให้น่ากลัวก็น่ากลัวนะคะ ตอนนี้โบก็มาเจอน้องๆที่กำลังแบบเตรียมตัวที่จะทำหน้าที่ในอนาคตนะคะ เพราะว่ามันยังเหมือนไม่ได้วางไฟไม่ได้วางเซ็นเซอร์อะไรเงี้ย อาจจะรอการที่แบบติดตั้งนะ เดินมาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็จะมาเจอไทแรนโนซอรัสเล็กนะคะ ก็คือ T-Rex T-Rex ตัวใหญ่มาก จับได้ไหมอะเราก็ใกล้เหมือนกันนะเนี่ย ไทรเซราทอปนะคะโอ้ยตกใจ เอาเหรอจะเล่นเหรอ สักกำบอสักกำบอสักยกไหมสักยกไหม น่ากลัว เอาปะล่ะคนละหมัดคนละหมัดเปล่า ตัวนี้ก็เหมือนนกเลยอ่ะ เพื่อนๆดูตัวนี้สิคะ คือ แขนเขาอะเขาเขาเรียกอะไรแขนหรือขาหน้า มันแบบน่ารักมันแบบมันอยู่อย่างเงี้ย โอ้ <laughs> อธิบายไม่ถูก มันน่ารักเนอะ ตลกด้วยอะ ขาเราน่ารักนะ จับได้เปล่า ไม่ได้อะสิ ดูขาดีเพื่อนๆ น่ารัก น้องตัวนี้จะปากยาวๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าน้องเขายังไม่มีป้ายว่าแบบชื่ออะไร น้องปากยาวแล้วกันนะ เราไม่ขยับหรอ เดินมาข้างหน้านะคะ ก็จะมาเจออีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ พี่ค่ะโซนข้างในนี่คือโซนอะไรอะคะ
จะเป็นบ่อฟอสซิลครับ
อ๋อ เป็นบ่อฟอสซิลที่ยังไม่ได้เปิดให้บริการใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อ ขุดค้นหาฟอสซิลซากฟอสซิลอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ให้เด็ก
อ๋อโอเค ขอบคุณค่ะ โซนนี้ก็ยังไม่เปิดให้บริการนะคะ เดี๋ยวรอบหน้ามาอาจจะเปิดให้บริการแล้วนะเพื่อนๆ พอเดินมาจากโซนที่ขุดซากฟอสซิลแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเจอสัตว์นะเพื่อนๆ ตรงนี้เขาก็จะมีให้อาหารสัตว์ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสามารถให้อะไรน้องได้บ้างนะคะ อั นี่ให้อาหารหมูนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบนะคะ
ยี่สิบนะคะ เดี๋ยวเราไปให้น้องหมูกันนะคะ เป็นหมูพันธุ์อะไรอะคะ
หมูแค่นค่ะ
หมูแคระเหรอคะ โอเคค่ะ
ค่ะ
โอ้ ตรงนี้นะเพื่อนๆเขาจะมีรางให้อาหารนะคะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น น้องหมูไม่รอเลยนะ มาแล้ว มากันเยอะเลยค่ะ มาแล้ว เลอะเทอะไปหมดอ่ะ ทำไงดีกวาดให้น้องยังไงนะคะ เฮ้ยใจเย็นอ้วน คือโบให้ไม่เป็นนะเพื่อนๆ เยอะเลยค่ะหมูแคระค่ะ น่ารักมาก <gasps> ความลางอาหารของตัวเอง เอา เอาทำไงอะ ในกรงหมูนะคะ ก็จะมีไก่ด้วยนะ เพื่อนๆ เป็นไก่ซิล อะไรเขาเรียกไก่เลยนะ ซิลฟี่ไหมคะ บางโซนเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ ก็อาจจะแบบรอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นน้องๆไดโนเสาร์นะคะ รออยู่ตรงนี้ยังไม่ได้เอาเข้าไปข้างในเพื่อที่จะไปแบบโชว์นะ อยู่ตรงนี้หลายสายพันธุ์เลย รอคิวไปบริการข้างในนะเซ่ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ โบอยู่กับพี่เจ้าหน้าที่ใน Dinosaur Kingdom นะคะ โบมาถามเขาว่าไดโนเสาร์ที่เป็นแบบว่าออกไข่อะเป็นยังไงนะ
มันจะเหมือนเราเปิดประสบการณ์เหมือนเราไปนั่งดูไดโนเสาร์ออกลูกนะครับไข่ลูกค้าสามารถเอากลับไปได้เลย
แล้วใครเอาไปทำอะไรอะคะพี่
อ่ามันจะเป็นไข่ใสๆนะครับด้านในจะเป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กๆมาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไรออกมานะครับ
อ๋อจะได้เป็นพันธุ์อะไรถูกไหมคะอ๋อ
ใช่ผมเชื่อ
ยังไม่ออกมาหรอโอ้ยออกมาแล้ว ยังไม่น่ารักดีนะคะเป็นกิมมิค
อ่า
อ๋อเป็นใสๆแบบนี้แล้วก็ให้น้องๆเขาไปแกะที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่แกะไม่ได้เลยครับแต่มันเป็นนิ่มๆลูกน้องเอาไป
อ๋อ
เฟี้ยงเล่นได้ครับแต่ข้างในจะเป็นตัวมาลุ้นเอาว่าเป็นตัวอะไรนะ
อ๋อ อ่ะบางคนอาจจะได้เป็นพันธุ์นั้นพันธุ์นี้ใช่ไหมคะพี่อาโบถามนิดนึงโบโบเดินมารอบเลยนะคะเห็นป้ายว่าเขาบอกเป็นแบบว่าเออตัวนี้พันธุ์นี้ตัวนี้พันธุ์นี้แต่ว่าเราจะสามารถทราบได้ไหมว่าตัวไหนทานเนื้อสัตว์ตัวไหนทานแบบ
ใช่ อ่า
พืชผัก
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงดำเนินการนะครับว่าข้อมูลแต่ละตัวคือเป็นยังไงอ่าประวัติเป็นยังไงความความเป็นมาคือยังไงจะบอกหมดเลยนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงดำเนินการนะครับ
อ่า ค่ะเพราะเห็นว่าตอนโบไปซื้อบัตรเห็นเขาบอกว่าตอนนี้ก็เปิดยังไม่เป็นทางการเท่าไหร่
ใช่ตอนนี้ตอนนี้เปิดยังไม่เป็นทางการนะครับคาดว่าจะแล้วเสร็จก็ประมาณสิ้นปีครับ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวสิ้นปีกลับมาอีกรอบก็จะเห็นอะไรที่ครบถ้วนมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้ได้กี่นาทีคะ
สามนาทีครับ
สามนาทีเดี๋ยวมันดับเองเหรอคะ
ใช่ครับ บิดไม่ไปคือหมดเวลานะครับ
ให้เราขึ้นไปนั่งเหรอคะ
ด้านบนเลยครับ
ตรงนี้เนี่ยก็ให้ขึ้นไปบนหลังน้องเขานะคะเพื่อนๆ แต่ว่าโบคงไม่ได้ขึ้นนะคะ แต่เดี๋ยวโบจะมาเล่นอันนี้ดีกว่า ขี่น้องเขาอะค่ะ แล้วก็แบบเล่นทั่วเลย
เลี้ยวซ้าย ถ้าจะเลี้ยวซ้ายหักด้านซ้ายนะครับ
เลี้ยวซ้ายค่ะ
อ่าหักค้างไว้ มันจะเป็นเซ็นเซอร์ซ้ายขวา
อันนี้คือสามวันจะถึงไหมคะ มันดูปลอดภัยนะคะ เพราะมันช้ามาก น้องเดินช้าอาจจะแบบทำให้แบบว่าเออเด็กๆมาเล่นแล้วปลอดภัยนะคะ แต่แบบมันก็จะแบบไม่ถึงใจเรา เพื่อนๆค่ะ ตรงนี้ที่โบเดินผ่านเมื่อกี้นิดนึงนะ ก็จะเป็นน้องๆที่รอการประกอบนะคะ ประกอบชิ้นส่วนให้แบบครบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปบริการแบบให้เราดูข้างในนะคะ นี่ถือว่าเป็นคลังน้องๆนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะโบก็ได้เที่ยวอาณาจักรไดโนเสาร์แล้วนะคะ Pattaya Dinosaur Kingdom นะคะ เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวโบมาเล่าให้เพื่อนฟังนิดนึงนะคะ ตอนโบเข้าไปนะคะ โบซื้อ ticket อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าเด็กที่ต่ำกว่า เก้าสิบ เซนติเมตรเนี่ยเขาให้เข้าฟรีนะคะ เพื่อนๆ พอโบซื้อ ticket เข้าไปนะคะ โบก็ไปเดินเล่นข้างใน แล้วก็โบก็มีซื้อ ticket ที่เป็นในส่วนของ dino scooter นะคะ ที่เห็นในคลิปนะเพื่อนๆอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ขึ้นได้สามนาทีนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะก็คือ Dino Walking นะที่โบขึ้นน้องตัวสีแบบชมพูแดงๆอ่ะเพื่อนๆอยู่ที่ สองร้อย บาท อันนี้ก็คือไม่ได้จำกัดเวลานะคะ เพื่อนๆแต่ว่าน้องก็จะเดินช้านิดนึงก็โบก็เชื่อว่าทุกคนนะไม่มีใครน่าจะนั่งเกิน สิบ นาทีแน่นอน หรือก็คงไม่มีใครที่แบบ เช่าน้องเขาแล้วก็แบบขับวนอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ใช่แบบนั้นนะเพื่อนๆเพราะมันช้ามากๆก็คือมันก็จะ safe นะคะ แล้วก็เพื่อนๆนี่ก็ลอง plan ดูนะคะ ว่าอาจจะมาแบบเย็นๆกว่านี้นิดนึง เย็นๆหมายถึงอากาศเย็นๆนะเพื่อนๆเพราะมันจะเดินแบบฟินมาก ตอนที่โบมาถึงก็ประมาณแบบสี่โมงครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังมีแบบแดดร้อนนิดนึงก็เลยเตรียมหมวกนะคะเผื่อเด็กๆมาก็อาจจะใส่หมวกก็ได้เหมือนกันนะที่โบพาเพื่อนๆมาที่เนี่ยมันเหมือนโบพาเพื่อนๆมาย้อนเวลาแบบหลายๆล้านปีเลยมาดูไดโนเสาร์กันนะเพื่อนๆแล้วก็แบบไดโนเสาร์ที่เนี่ยมันก็จะเหมือนแบบเคลื่อนไหวได้เสมือนจริงนะคะ เพื่อนๆก็แบบเหมือนแบบอารมณ์แบบน้องเขาก็จะแบบขยับคอไปมาขยับแบบหางขาอะไรแบบนี้ก็ให้เด็กๆได้เพลิดเพลินกับไดโนเสาร์นะคะ แล้วแบบน้องบางตัวนะก็จะมีแบบได้ยินเสียงคำรามอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบอินเข้าไปในโลกล้านปีตรงนั้นด้วยนะคะไดโนเสาร์ที่นี่นะเพื่อนๆก็เป็นไดโนเสาร์ที่แบบสูงมากๆมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กก็มีตัวขนาดแบบสามสิบเมตรอะไรเงี้ยก็มีเลยนะคะ แล้วก็พันธุ์น้องๆเขาเนี่ยเยอะมากๆเพื่อนๆจริงๆก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองมาดูมาชมกันเองนะคะโบว่ามันเพลินมากๆเลยนะโบเดินเข้าไปข้างในอ่ะเจอเด็กๆที่แบบตื่นตาตื่นใจแล้วแบบกรี๊ดกราดอย่างเงี้ยโอ้เพราะว่าความเป็นจริงแล้วเราจะเห็นไดโนเสาร์ที่ไหนอะเพื่อนๆคือน้องเขาไม่มีให้เราเห็นแล้วนะคะ มาที่นี่เนี่ยมีแน่นอนนะคะ หมดเวลาของโบแล้วนะคะ ที่พาเพื่อนๆมาเที่ยวพัทยาในครั้งนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ Boe Hope So ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามดูด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าโบพาไปไหนนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย